สวัสดีครับจากบริษัท ดี เอ็ม ที เหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับจะพาไปดูสองหน้างานนะครับหน้างานหนึ่งนะครับเป็นหน้างานที่ต่อเติมงานห้องครัวโซนซักล้างนะครับหน้างานหนึ่งนะครับต่อเติมเป็นงานหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านพร้อมกับปูกระเบื้องนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังสนใจจะต่อเติมนะครับคลิปนี้นะครับจะพาไปดูตัวแบบหรือรูปอย่างทั้งสองหน้างานเลยเผื่อมีอันไหนนะครับที่ถูกใจคุณตรงใจคุณอะไรเงี้ยได้ดูเป็นตัวอย่างอะไรประมาณนี้นะครับมีหน้างานครับที่เป็นงานต่อเติมห้องครัวเนี่ยแหละนะครับที่เขาไม่อนุญาตที่ทางโครงการเนี่ยไม่อนุญาตให้ลงเป็นเสาเข็มไมโครพายนะเราเลยต้องลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมเพราะฉะนั้นก็นะครับถ้าใครกำลังแบบว่ากังวลใช่ไหมครับว่าหกเหลี่ยมเนี่ยจะต่อเติมได้ไหมจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมพูดตรงๆครับว่าเสาเข็มหกเหลี่ยมน่ะความลึกที่มันลึกลงไปอ่ะมันไม่ลึกเท่าไมโครพายอยู่แล้วเพราะว่าหกเหลี่ยมอ่ะเต็มที่ก็หกเมตรใช่ไหมครับไมโครพายมันสิบแปดเมตรเพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องของการทรุดตัวยุบตัวมันต่างกันอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเห็นผล ในระดับเริ่มต้นเขาเรียกอะไรในระดับปีแรกๆอะไรเงี้ยมากหน่อยนึงแต่พอไปอยู่สักพักสักพักหนึ่งเงี้ยที่มันแบบว่าถึงขั้นที่มันแบบคงตัว stable ของมันอ่ะมันก็จะแบบว่าค่อยๆลดลงลดลงลดลงแต่ว่าเรื่องของมีการน้ำรั่วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าไปเก็บให้นะครับเพราะว่าเราจะรับประกันเรื่องของน้ำรั่วหลังคาเนี่ยประมาณหนึ่งปีเพราะฉะนั้นครับก็หายห่วงได้เลยนะครับเพราะว่าเราดูแลคุณแน่นอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าสองหน้างานนี้จะเป็นยังไง let's go มาครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาดูงานห้องครัวนะครับที่ต่อเติมด้วยงานเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับปกติที่คุณเห็นกันก็จะเป็นไมโครพายใช่ไหมแต่หลังนี้เป็นหกเหลี่ยมครับด้วยความที่ว่าทางโครงการครับเขาไม่ให้ใช้เป็นเสาเข็มไมโครพายครับก็ใช้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมแทนนะครับเสาเข็มหกเหลี่ยมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับต่อเติมเป็นแบบนี้เลยผมให้ดู นี่นะครับ เป็นไง ครับนี่ห้องครัวนะครับทั้งหมดเลยห้องครัวซักล้างครับที่ต่อเติมด้วยเสาเข็มหกเหลี่ยมนะนะรูปแบบประมาณนี้เลยนะครับก็อยู่ในช่วงที่มาเก็บงานเพื่อที่จะส่งงานนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคนะครับอันดับแรกเลยย้อนแสง เปลี่ยนมุมก่อนเห็นไหมครับนี่ครับเป็นงานห้องครัวนะครับความกว้างความยาวเนี่ยประมาณสักเจ็ดเมตรความกว้างประมาณสักสองเมตรสี่สิบอะไรประมาณนี้เลยครับคร่าวๆนะครับไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะเสาเข็มหกเหลี่ยมอ่ะก็ทำได้เหมือนกันครูได้เป็นงานห้องครัวประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมกลับกล้องหน่อยดีกว่านะครับรู้สึกว่าเป็นมือใหม่เหลือเกินนะครับมันแบบอาจจะดูแบบไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่นะ แต่ก็ดูกันไปก่อนเพราะว่าเราต่อเติมเหมือนได้สุดจริงๆนี่เห็นไหมนะครับเป็นงานห้องครัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นงานพื้นที่งานโซนซักล้างนะครับเห็นไหมครับนี่ครับโซนซักล้างครับรูปแบบที่คุณเห็นนี่คือทั้งหมดเนี่ยครับได้อยู่ในแพ็กเกจของเราทั้งหมดเลยนะที่จะเกินก็มีแค่เรื่องของความยาวผนังที่เกินออกมาอะไรประมาณนี้ก็คิดตามที่สุดเกินกันไปแต่ที่เหลือเนี่ยคืออยู่ในแพ็กเกจของเราทั้งหมดเลยหน้างานนี้เหมือนกันเห็นไหมครับใช้เป็นหลังคาเมชีท พี อี นะเห็นไหม ครับก็ใช้ได้เหมือนกันไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะแต่แค่ตัว พี ยู อ่ะมันก็จะดีกว่าตรงที่ว่าเรื่องของเสียงเรื่องของการกันความร้อนนะครับตรงนี้นะครับก็แพ็กเกจของเราครับจัดให้เต็มทั้งหมดเลยเดี๋ยวลองยื่นกล้องออกไปนะครับจะได้เห็นกว้างๆเห็นไหมนี่เลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โซนซักล้างนะครับปั๊มน้ำแทงน้ำนี่เราก็ติดตั้งให้ลูกค้านะลูกค้าซื้อเข้ามาอีกทีนึงก็ติดตั้งให้ไประแนงบังตาเห็นไหมก็ติดตั้งให้เหมือนกันนะครับหลังคาเหมือนกันโดยเฉพาะนี่เห็นไหม รางน้ำสแตนเลสผมให้ดูรางน้ำสแตนเลสเออ นี่เลยเห็นไหม รางน้ำสแตนเลสนะครับ ขนาดท้องรางแปดนิ้วหรือยี่สิบเซนนะนะครับนี่ก็คือแบบว่าจัดเต็มจัดสุดจริงๆนะครับครับเดี๋ยวพาเดินย้อนกลับไปทีหนึ่งนะครับ นี่เหมือนกันครับประตูหนึ่งชุดนี้นะครับข้างหลังผมนี่เราก็มีให้ในแพ็กเกจเหมือนกันหรือจะเป็นประตูฝั่งนู้นนะครับก็มีให้ในแพ็กเกจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเลือกต่อเติมกับทางบริษัทเรานะคุณจะได้รูปแบบครบประมาณนี้เลยสิ่งที่คุณต้องซื้อเพิ่มมีอะไรรู้ไหมมีแค่ตู้แขวนตัวนี้นะครับ แล้วก็ฮูดตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเตาแก๊สตัวนี้นะครับที่เหลือก็จะมีให้ทั้งหมดเลยนะครับที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยครับก็อยู่ในแพ็กเกจเราทั้งหมดเลยอ๋ออีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเผื่อมีใครสงสัยนะครับพัดลมนี่ลูกค้าซื้อมาให้นะแล้วก็แค่ติดตั้งแล้วก็เพิ่มปลั๊กไฟเขาหนึ่งจุดอะไรประมาณนี้นะครับไฟส่องสว่างนะครับ เห็นไหมมีให้ทั้งหมดสามชุดเลยนะครับนะครับแล้วก็มีช่องแสงด้วยเห็นไหมครับตอนกลางวันเนี่ยก็คือแสงส่องผ่านได้สบายๆนะครับเพราะนั้นก็นี่ครับ step งานห้องครัวโซนซักล้างบ้านเดี่ยวนะครับก็จะมีรูปแบบประมาณนี้แต่ถ้าใครนะครับอยากดูคลิปแบบจัดเต็มนะครับเจาะลึกทุกรายละเอียดนะครับไปตามดูคลิปวันศุกร์ได้นะครับเพราะว่าผมได้ถ่ายคลิปวันศุกร์หลังนี้ไปแล้วนะครับอันนี้ก็มาถ่ายคลิป vlog ตามปกติทั่วไปครับหน้างานหลังนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูอีกหน้างานหนึ่งครับที่หมู่บ้านอยู่สบายการ์เด้นวิวนะครับไปครับ let's go และแล้วนะครับก็มาถึงอีกหน้างานหนึ่งแล้วนะครับที่เป็นหน้างานที่ต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านนะครับหน้างานหลังนี้ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากคลิปที่แล้วนะครับถ้าใครดูวันศุกร์นะครับก็จะเป็นงานหลังคาหลังเดียวกันนี่แหละนะครับแต่ว่านั้นยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันแบบช่วงปีใหม่ครับเราก็เลยต้องมารีบถ่ายไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีคลิป on จริงๆไม่ใช่หรอกก็คือมันจะเสียอัลกอริทึมของทางพวก Facebook YouTube อะไรประมาณนี้ถูกไหมครับเราก็เลยมารีบถ่ายไว้นะครับแต่วันนี้ครับหน้างานหลังนั้นนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหมสวยมากๆเลยนะครับหน้างานหลังนี้ครับเป็นหน้างานที่ต่อเติมงานสไตล์โมเดิร์นนะเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะเหล็กเทิงสองชั้นเห็นข้างบนไหมครับเหล็กเทิงสองชั้นแบบนี้เลยนะครับจัดเต็มจัดสุดจริงๆครับแล้วก็นะครับมีเสาแผงด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเสาแผงเป็นไงกันบ้าง นี่เลยครับเห็นไหมครับนี่ครับจะเป็นงานเสาแผงนะครับเสาแผงเนี่ยก็คือหลักๆ แล้วก็ทำหน้าที่เหมือนพวกเสาเดี่ยวเลยครับที่ตั้งค้ำโครงใช่ไหมแต่ว่าเราเพิ่มเข้ามาเนี่ยเพื่อให้เกิดความสวยงามครับก็เป็นรูปแบบเสาแผงประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน นี่เลยเห็นไหมเสาแผงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูงานชัดๆอีกทีนึงครับเห็นไหมครับ นี่นะครับจะเป็นงานหลังคาหน้าบ้านสไตล์โมเดิร์นแบบสวยๆนะครับนะครับจบแน่นอนครับถ้าคุณเลือกต่อเติมไซส์ประมาณนี้ครับรูปแบบประมาณนี้นะครับสวยแล้วเอาไปโชว์แล้วไปอวดใครก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนครับแล้วก็พาไปดูข้างในกันดีกว่าครับข้างในนะครับก็เป็นโครงหลังคาสไตล์โมเดิร์นปกติที่เขาต่อเติมทั่วไปนี่แหละเดี๋ยวหมุนกล้องอีกทีนึงนะครับ นี่เลยเห็นไหม ครับก็จะเป็นเหล็กจันทันครับแล้วก็เหล็กแปสองเส้นครับเหล็กแปสองเส้นเนี่ยก็คือจริงๆอ่ะเพื่อเข้าเพื่อเพิ่มเพิ่มเข้ามาเนี่ยเพื่อความสวยงามนะนะครับไม่ได้แบบว่าเรื่องของการยิงแผ่นอะไรหรอกเพราะว่ายิงแผ่นเราก็ยิงแค่แปเส้นเดียวอยู่แล้วนะครับก็เส้นเดียวเนี่ยมันก็แข็งแรงอยู่แล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นก็พี่เพิ่มมาก็เพื่อความสวยงามนะครับคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็หลักๆเลยนะบริษัทเรานะครับที่จะทำนะครับก็คือเรื่องของการตั้งเสาต่างๆอะไรเงี้ยจะเป็นการตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดนะถ้ายิ่งเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมด้วยเนี่ยคือเราจะบังคับตั้งเสาแยกส่วนทั้งหมดตั้งเสาแยกส่วนคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ตั้งเสาแยกส่วนคือนี้หนึ่งจุดเห็นไหม ตรงนู้นนะครับอีกสามจุดนะครับเป็นงานตั้งเสาแยกส่วนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครต่อเติมนะครับที่ไม่มีงานฐานรากหรือว่ามีเป็นงานฐานรากเสาเข็มหกเหลี่ยมอ่ะแยกส่วนไว้อาจจะดีที่สุดนะเพราะว่าแยกส่วนนะครับมันจะทำให้เวลาทรุดตัวอะไรประมาณนี้มันจะไม่ดึงจากตัวบ้านฉีกขาดออกมามันก็จะลงในเซตของมันตรงๆเพราะว่าเสาต่างๆเนี่ยก็จะตั้งบนพื้นของมันถูกไหมที่มันเป็นพื้นดินพื้นเอ้ยไม่ใช่พื้นดินที่มันเป็นพวกพื้นปูนอะไรอย่างนี้ของมันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับตั้งเสาแยกส่วนดีที่สุดนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยครับที่สวยๆนี่เลยเห็นไหม เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูสวยๆนี่ ครับหลังนี้ก็เลือกรับงานปูกระเบื้องด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจบสวยๆแบบนี้นะสามารถติดต่อมาได้นะงานหลังคาเนี่ย ถ้าผมเดาคร่าวๆนะจำไม่ผิดก็ประมาณสัก เก้าหมื่นห้าพัน หรือ เก้าหมื่นสี่พัน เนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันคุณจะได้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะแต่ถ้าคุณมีงบไม่เพียงพอใช่ไหมก็เป็นงานหลังคานะครับที่เสมอกับตัวบ้านก็ได้เหมือนกันแต่เนี้ยที่มันราคาสูงหน่อยเพราะว่าเขาต่อเติมไปด้านข้างนู้นด้วยนะครับโอเคนะครับหน้างานนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ครับ ดี เอ็ม ที ครับหนึ่งวันครับที่ผมมาตรวจหน้างานก็จะมีประมาณนี้ครับบ้านที่แล้วก็เป็นหน้างานห้องครัวโซนซักล้างใช่ไหมหน้างานนี้ก็เป็นงานต่อเติมหลังคาครับแล้วต่อไปนะครับจะไปที่ไหนเดี๋ยวผมพาไปดูกัน let's go โอเคครับก็ตอนแรกนะครับกะว่าจะแบบไปถ่ายไปกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวอะไรอย่างนี้เลยครับแต่พอดีว่าแบบไม่ได้ไม่ใช่ vlogger มืออาชีพครับก็เลยลืมกล้องไว้ในรถนะครับกินเสร็จอิ่มปุ๊บเปิดประตูขึ้นมาครับเห็นกล้องวางบนรถเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองจะไปถ่ายแบบว่ากินข้าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมือนบล็อกเกอร์คนอื่นเขาอะไรประมาณนี้ครับครับสำหรับหนึ่งวันของผมก็จะมีประมาณนี้ครับนี่กำลังเดินทางกลับออฟฟิศแล้วก็ไปดูหน้างานตรวจหน้างานจริงๆก็ไปถ่ายคลิปนี่แหละครับแต่ว่าก็อาศัยถ่ายคลิปแหละก็ตรวจหน้างานไปด้วยก็แล้วแต่หน้างานกันไปอะไรประมาณนี้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจที่จะต่อเติมนะครับสามารถทักมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศอะไรต่างๆเนี่ยทำได้หมดเลยอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมนะทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนะรายละเอียดสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับคุณก็จะเจอรูปภาพต่างๆของเราแบบเต็มเยอะแยะมากมายเผื่อหน้างานไหนตรงหมู่บ้านของคุณพอดีใช่ไหมครับก็ได้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ต่อเติมก็ได้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ let's go.